ด้วยคุณลำไย มอเตอร์ไซค์ห้างเบนเข้าไปบึนบึนหักเขาเข้าไปจบด้วยน้ำตาหมดแดงห้อยดองแดง ดองแดงแล้ว
ออกแรง
แห้งดี
ดอง
ไปบ่ไปบ่
แดดดี
เต้นอยู่แถวหน้าห้านบ่เคยย่านผู้อื่นเห็นเต้นละเต้นเอาเต้นท้องเต้น เต้นละเต้น ผ่านเวที
ทางที่รู้
ทั้งที่รู้ว่าเธอมีรูปสองเจ้าของ
แต่หัว
ใจมาลำร้อง มาลำร้องไม่รู้จะห้ามยังไง ฟังเพลงเรือนยายเรื่องราวแอบฮักหัวเขาเป็นชีวิตสุดใจ บอกว่าเข้ากับชีวิตคอยลายเจ้าไอจึงเข้าไป หาคนดี
เอาเพลงใหม่มาดิเดี๋ยว
โบราณสีดำโบราณสีดำ
โลโซโบราณ